สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่างวุฒินะครับผมวันนี้เรามา อธิบายเรื่อง ไดเรกปรับ stroke นะครับ ไดเรกปรับ stroke นะครับ ใน ชุดนะในกล่องนะครับผมนะในกล่องของมันเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวนี้มาให้นะหกเหลี่ยมนะครับ มีหกเหลี่ยมมาให้ นะมีสายนะครับผมสาย DC นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องนะฮะ เราจะสังเกตนะครับผมในการปรับ stroke นะ เดี๋ยวดูผมจะทำให้ดูนะครับ stroke นะครับผมเห็นไหมมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับผมว่านี่อันนี้ 4.5 4.0 3.5 3.2 3.5 3 3แล้วก็ 2.5 แล้วก็ 2 แล้วก็ 1.5 แล้วก็ 1 นะครับ นะในการปรับนะครับผมนะมันจะมีน็อตให้เรา 2 ตัวเห็นไหม ตัวในกับตัวนอกนะครับ การปรับ stroke ไม่ต้องไปหมุนตัวในนะให้หมุนตัวนอกนะครับผมหมุนเราหมุนตัวนอกนะคลายตัวนอกนะสมมติคลาย เราคลายนะครับผมคลายตัวนอก คลายน็อตคลายน็อตคลายน็อตนะคลายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมนะเห็นไหม คลายเสร็จแล้วมันสามารถถอดได้ให้เราเลือกเอาตัวจุดเนี้ยนะจุดนี้เห็นไหมเห็นมีจุดไหม จุดเนี้ยให้ตรงกับตัว stroke ที่เราต้องการอย่างสมมติเราต้องการ 3.5 แล้วก็ คลายนะ แล้วก็วางไปที่ 3.5 นะครับผมนะ วางไปที่ 3.5 ตรงไหนวะ สายตาก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวขยับนิดนึงขยับนิดนึง น่าจะตรงน่าจะตรงแล้ว ตรงแล้ว 3.5 ตรงไหมวะมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เลยนิดนึงนี่ตรงแล้วนี่ตรงแล้วนี่ตรงแล้ว อ้าวหล่นนะ 3.5 เห็นไหมพอตรงปุ๊บเราก็ล็อก นี่เองแค่นี้เองเนี่ยนี่ก็เป็น stroke 3.5 แล้วเห็นไหม มากลายเป็น stroke 3.5 แล้วเห็นไหมล่ะ แค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะมันมีน็อตตัวนี้นะครับผมนะใช้น็อตตัวนอกนะครับผมไม่ใช่น็อตตัวในนะน็อตตัวในนี่คือถ้าเราหมุนไปเนี่ย ถ้าเราหมุนน็อตตัวในนะ มันจะถอดหัวถอดนี้ออกมาเลยเนี่ยมันจะถอดตัวนี้ออกมาเลยนะเพราะนั้นเราใช้น็อตตัวนอกนะครับ น็อตตัวนอกนะโอเคนะครับผมนะไดเรกปรับ stroke ได้นะครับผมนะปรับตามใจชอบตามใจฉันเอาเลยนะครับผมอยากได้เท่าไหร่ก็ปรับเอาตามนั้นเลยนะครับ นะโอเคนะรู้เรื่องนะครับสวัสดีครับ